สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะวันนี้นะคะคุณครูกุ๊กไก่ก็จะพานักเรียนนะคะไปทบทวนค่ะเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ค่ะซึ่งคุณครูกุ๊กไก่นะคะก็จะออกสอบปลายภาคด้วยนะคะเรื่องนี้นะคะนักเรียนขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะลูกแล้วก็จดแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกับคุณครูกุ๊กไก่ได้เลยค่ะ นักเรียนค่ะแรงและการเคลื่อนที่หนึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกมวลและน้ำหนักวัตถุค่ะที่ตกนะคะจากที่สูงอย่างอิสระจะเคลื่อนที่ลงสู่พื้นผิวโลกไม่หลุดลอยไปไหนนะคะนักเรียนลองสังเกตสิคะถ้านักเรียนปล่อยสิ่งของอะไรก็ตามที่ตกลงจากที่สูงมันก็จะตกลงสู่พื้นผิวโลกค่ะไม่หลุดลอยไปไหนไม่มีสิ่งใดคุณครูกุ๊กไก่ปล่อยเก้าอี้ลงจากตึกสามชั้นเก้าอี้ก็ทำไมคะตกลงสู่พื้นผิวโลกไม่ได้ลอยหายไปไหนนั่นเองค่ะนะคะไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่จะมีแรงมากจะขอโทษค่ะจะมีแรงมากระทำให้วัตถุเหล่านั้นตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอค่ะ เมื่อปล่อยวัตถุจากที่สูงในแนวดิ่งโดยเปรียบเทียบวัตถุที่มีขนาดใกล้เคียงกันแต่มวลต่างกันวัตถุที่มีมวลเท่ากันแต่รูปร่างต่างกันและวัตถุที่มีปริมาตรใกล้เคียงกันนะคะ แต่ละแต่มีสถานะต่างกันพบว่าวัตถุทุกชนิดจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกและเมื่อทดลองปล่อยวัตถุสองชนิดที่มีขนาดเท่ากันค่ะโดยกำหนดทิศทางการปล่อยต่างกันคือในแนวดิ่งนะคะและปล่อยในแนวขนานกับพื้นผิวโลกพบว่าวัตถุทั้งสองมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าวัตถุทุกชนิดบนโลกเมื่อปล่อยให้ตกอย่างอิสระวัตถุเหล่านั้นจะตกลงในแนวดิ่งมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกเสมอค่ะเด็กๆนักเรียนเห็นไหมคะเราปล่อยวัตถุค่ะที่มีขนาดต่างกันนะลูกนะคะปล่อยในแนวดิ่งเหมือนกันค่ะวัตถุเหล่านั้นก็จะตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอค่ะ วัตถุทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่นะคะมวลมากหรือมวลน้อยเมื่อปล่อยให้ตกลงอย่างอิสระจากที่สูงหรือออกแรงโยนวัตถุนั้นให้ลอยในอากาศวัตถุเหล่านั้นจะถูกแรงดึงดูดของโลกค่ะหรือแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะกระทำให้เคลื่อนที่ลงสู่พื้นผิวโลกเสมอค่ะนะคะ การเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกเช่นการกระโดดขึ้นการเดินขึ้นบันได เราจะต้องออกแรงเพื่อต้านกับแรงดึงดูดของโลก และเมื่อเพิ่มมวลค่ะ เช่นการผูกวัตถุไว้กับตัว การสะพายกระเป๋า การถือสิ่งของ เราจะรู้สึกถึงการออกแรงเพื่อต้านกับแรงดึงดูดของโลกนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยแบกกระเป๋านักเรียนใช่ไหมคะ เดินขึ้นตึกค่ะ นักเรียนรู้สึกเป็นยังไงคะ กระเป๋าก็หนักนะคะ และเดินขึ้นตึกค่ะ ซึ่งเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่นะคะ จะทำให้นักเรียนรู้สึกทำไมคะลูก หนักๆนะคะ รู้สึกว่าเดินแล้วเหนื่อยถูกไหมคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้านักเรียนเดินลงบันได นักเรียนจะรู้สึกว่าทำไมคะ เดินง่าย เดินสบาย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแรงนั้นค่ะ เราเดินตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ วัตถุนะคะและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่บนพื้นผิวโลกนะคะ ไม่หลุดลอยไปในอากาศนะคะ เป็นเพราะสิ่งมีชีวิตค่ะ และวัตถุทุกชนิดถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำให้ยึดติดกับโลกค่ะ ใบนี้นะคะ เมื่อเรากระโดดขึ้นในแนวดิ่งค่ะ เราจะต้องใช้แรงค่ะ เพื่อให้ร่างกายลอยขึ้นค่ะ และเมื่อเพิ่มมวลให้แก่ร่างกายทำให้เราต้องใช้แรงมากขึ้นในการกระโดดค่ะ เพื่อเอาชนะแรงดึงดูดของโลกที่มีค่ามากกว่า ขอโทษค่ะ ที่มีค่าขึ้นนะคะ หลังจากที่เพิ่มมวลให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะเด็กๆค่ะมาดูกันต่อค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกชิ้นบนโลก ด้วยการดึงดูดให้วัตถุตกลงมาค่ะ ปริมาณของแรงดึงดูดนะคะของโลกที่กระทำต่อวัตถุ เราเรียกว่าน้ำหนักนะคะ ขอเน้นย้ำนะคะ มวลและน้ำหนักของวัตถุนั้นเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ มวลเป็นปริมาณของเนื้อสาร ส่วนน้ำหนักเป็นปริมาณของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองค่ะ นักเรียนขาจดเอาไว้นะลูกตรงนี้สำคัญนะคะณสไลด์นี้นะคะ เครื่องชั่งสปริงค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุ มีหน่วยเป็นนิวตันค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงนั่นเอง และส่วนอันนี้คืออะไรคะ คุ้นๆไหม เราเรียนไปแล้วนะคะ นี่คือการทบทวนค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องชั่งสองจานนั่นเอง เครื่องชั่งสองจาน เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดมวล มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มักใช้หน่วยของมวลแทนหน่วยของน้ำหนัก เช่น ส้มหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ นักเรียนขานะคะจำไว้นะคะ มักใช้หน่วยของมวลนะคะ แทนหน่วยของน้ำหนักค่ะ เมื่อปล่อยวัตถุที่มีมวลต่างกันในระดับสูงนะคะ เท่ากันในแนวดิ่งนะคะ ตกลงสู่พื้นผิวโลกโดยมีจานทรายตรงนี้รองรับค่ะนะคะ วัตถุที่มีมวลมากจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำมากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย สังเกตได้จากรอยยุบบนพื้นทรายค่ะ เราปล่อยลูกปิงปองนี้ลงมาค่ะปุ้มตรงนี้นะคะจะมีรอยยุบตรงพื้นทรายค่ะ สังเกตได้จากรอยยุบบนพื้นทรายนะลูก จึงสรุปได้ว่าวัตถุที่มีมวลมากจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุนั้นมาก ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากค่ะ น้ำหนักของวัตถุคือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุนั้นๆค่ะ วัตถุที่มีมวลมากกว่า เมื่อนำไปชั่งเครื่องชั่งสปริง จะมีน้ำหนักมากกว่า โดยแรงโน้มถ่วงของโลกจะกระทำต่อวัตถุที่มีมวลมากนะคะ มากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย วัตถุที่มีมวลมาก วัตถุนั้นจะมีน้ำหนักมาก วัตถุที่มีมวลน้อย วัตถุนั้นจะมีน้ำหนักน้อย ดังนั้นน้ำหนักของวัตถุจึงขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นด้วยค่ะ นักเรียนฟังประโยคนี้ดีๆนะคะ น้ำหนักของวัตถุขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้น เช่น มวลของรถมีมากกว่ามวลของมนุษย์ ยังไงคะ มวลก็คือน้ำหนักใช่ไหมคะ น้ำหนักของรถมีมากกว่าน้ำหนักของมนุษย์ มวลคือน้ำหนักนะคะ ปริมาณของเนื้อสารนะคะ แรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อรถมากกว่าค่ะ แรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมนุษย์ ดังนั้นน้ำหนักของรถจึงมากกว่าน้ำหนักของมนุษย์นั่นเองค่ะ ดวงจันทร์ค่ะมีมวลน้อยกว่าโลก แรงดึงดูดของดวงจันทร์จึงน้อยกว่าโลก ดวงจันทร์มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลกหกเท่า ดังนั้นหากเราชั่งน้ำหนักของวัตถุนะคะหนึ่งบนพื้นผิวโลกได้หกนิวตัน เมื่อนำค่ะ เมื่อนำมวลนะคะ เท่าเดิมค่ะไปชั่งบนดวงจันทร์ วัตถุนั้นจะเหลือแค่เพียงหนึ่งนิวตันนั่นเองค่ะ ถ้าคุณครูกุ๊กไก่หนักหกสิบ คุณครูกุ๊กไก่ไปอยู่บนดวงจันทร์ คุณครูกุ๊กไก่จะเหลือเท่าไหร่คะหนึ่งอะไรคะ เหลือหนึ่งนิวตันเองผอมไหมผอมมากเลยนะคะ เด็กๆ อ่ะ คุณครูกุ๊กไก่ก็มีคำถามมาให้นักเรียนทบทวนกันนะลูก วัตถุทุกชนิดบนโลก เมื่อปล่อยให้ตกอย่างอิสระ จะมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกเสมอ เนื่องจากแรงอะไรคะ หนึ่ง แรงลอยตัว สอง แรงเสียดทาน สาม แรงโน้มถ่วงของโลก สี่ แรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ตอบข้อไหนคะ เด็กๆลองคิดสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็ต้องตอบแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง นักเรียนค่ะ เราจะทบทวนแบบ คำถามแบบนี้กันอีกสักหน่อยนะคะลูกเพื่อให้นักเรียนค่ะได้ใช้สมองแล้วก็ได้จดจำลงไปด้วยค่ะนักเรียนต้องช่วยคุณครูกุ๊กไก่คิดด้วยนะคะไม่รอฟัง เฉลยอย่างเดียวนะลูก นักวิทยาศาสตร์ท่านใดเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกข้อนี้ง่ายมากดอนตัน ทอมสัน นิวอาร์มสตรองไอแซคนิวตันตอบอะไรคะ นิวอาร์มสตรองเปล่าไม่ใช่ตอบไอแซคนิวตันนั่นเองเก่งมากนะคะข้อนี้ใครตอบถูกนะคะเก่งมากๆเลย ต่อมานักเรียนเห็นอันนี้ไหม อันนี้คืออะไรอันนี้คือเครื่องชั่งสปริงจากภาพเป็นเครื่องชั่งสปริงที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุอยากทราบว่าหน่วยที่ใช้วัดของใช้วัดน้ำหนักของวัตถุคืออะไรคะหนึ่งกรัมสองนิวตันสามกิโลกรัมสี่ตัน เราใช้อะไรคะลูกใช้นามสกุลของใครคะใช้นามสกุลของเซอร์ไอแซคใช่ไหมลูกนำมาเป็นหน่วยนะคะก็คือนิวตันนั่นเองนะคะนักเรียนจำง่ายๆเลยค่ะนิวตันนั่นเองค่ะไปข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะ การกระทำในข้อใดไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่การกระทำในข้อใดไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หนึ่งการผลักกำแพง สอง การเข็นรถเข็น สาม การลากกล่องกระดาษ สี่ การผลักหน้าต่างให้เปิดออกข้อไหนคะที่ไม่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็ต้องเป็นข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะการผลักกำแพงค่ะวัตถุนั้นไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะเข็นรถเข็นวัตถุก็เปลี่ยนลากกล่องกระดาษก็เคลื่อนที่การผลักหน้าต่างให้เปิดออกก็เคลื่อนที่คุณครูกุ๊กไก่นะคะขอให้นักเรียนของคุณครูกุ๊กไก่โชคดีในการสอบปลายภาคนะคะในหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ขอให้ได้เต็มทุกข้อเลยนะคะในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ